เหมือนกับทุกคนบอกพี่ยูเป็นคนดี พี่บอลเป็นคนดี ก็ขอให้พี่ยูมีสุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปอ่ะพวกเรารักพี่ยูรักพี่บอล
ขอบคุณค่ะ
ต่อไป เพื่อนๆฮะ
อวยแล้ว ไม่เอาคนตัวแทนพี่ตัวแทนหนึ่งคน
ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สด
แม่โอ้แม่โอ้ดีกว่าแม่โอ้ดีกว่าแม่โอ้ดีกว่า แม่ไปยืนไปแม่เป็นคนที่สุดเลย
มีความสุขมากๆแล้วก็มีแต่คนรักทำอะไรก็ขอให้มีรวยเนาะเพื่อนก็เป็นกำลังใจให้เสมอ มีอะไรก็ คิดถึงเพื่อน อยู่ข้างกันตลอดไป
โอเค
เอาดังเลย
ขอบคุณค่ะ ไฟเบอร์ทีวีเย้
พี่แบงค์พี่ไอพี่แบงค์พี่ไอพี่แบงค์
สวยวันสวยคืนไม่มีวันแก่นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ผัวรักผัวหลงแบบนี้ตลอดไป
อุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะไม่ชอบ ไม่ใช่ไม่น้อยจากลีลาละกัน โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
Happy birthday ครับ
สุดท้าย
ยูกิกับบอยอวยพรพี่สาว
ร้องไห้ ขออย่างเดียวขอให้แก่ ร้องไห้เก่ง
ตัวแทนเราตีมาตัวแทนเราตีมาไอ้บอลเนี่ย
อยู่อายุยืนหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
นี่อะไรตัวแทนลงเบียร์วะเนี่ย แก้วเมย์แก้วเมย์
ไม่คุยกับชัดเลยพวกมึงเนี่ย
แก้วเมย์แล้ว
เหมือนต้องซ้อมเลย
มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้ลูกมาอยู่ในกล้องมาอยู่ในกล้อง
เอามาลูกเออ พี่เมย์
ค่ะขอบคุณค่ะลูก วันเกิดเขา วันเกิดเขามึงกูอยากเห็นน้ำตา
เจหนึ่งเจหนึ่งมา
เจเจเจก่อนเลย
เจไปไหนวะ เอาถือให้พี่หนึ่งที่พี่เจ
แล้วก็กล้วยไม่เอาแล้วนะ หน้าเป็นกล้วยกันหมดแล้ว
มึงอวยพรให้แม่ยังอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ลูกชายคนโตแม่เสียใจนะ คิดเด็ด
แม่น่ารักก็ขอให้แม่น่ารักอย่างนี้ต่อไปนะครับน่ารักตลอดไปแล้วก็รักหัวหน้าหัวหน้าก็รัก เจ้นะครับอย่างนี้ตลอดไป
สะดุด
คือประกันยังป่วย
พี่โค้กพี่โค้ก
แล้วเมียน้อย
แม่มาพี่เกดมา
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ มาแล้วพี่เอพี่ปั๊บมา
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ รักหนูด้วยรักหนูทุกคนเลยรักหนูทุกคนเลยลูก
ขอให้เป็นลูกค้าเราครบ
อ่ะเบลกับไบร์ท เอาอวยพรอันนี้คนเดียว
นินลาเสียง
ตาเสียงแล้วเอออวยพรเลย ดูกินด้วยดูกินเรามีไหมอะไรอยู่ใกล้มาก
อำลูก
เอาไบร์ทมา
เบิร์ดเอง
จ้าขอบคุณ
สุดท้ายละไม่มีใครละ
สุดท้ายแล้วสามีอ่ะสามี
ขายที่คาเตะแล้ว แหมเจอคนเด่นเลย จำได้เลย สุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขมากๆนะขอให้มี ไม่รู้จะพูดคำไหนดีว่า มันมีความสุขมันมีอยู่แล้ว เงินทองเราก็มีถามว่าเอาเท่าที่เรามีหลังจากนี้ ป้าพยายามทำงานให้มันจะบอกว่าน้อยลงมันก็ไม่ได้ ทำเท่าที่ไหวเพราะเราก็ มีแต่นับวันจะแก่ขึ้นแก่ขึ้น ดูแลกันแบบนี้ตลอดไป ไม่ว่าป้าจะดื้อป้าเคยบางครั้งป้าทำให้ยูเสียใจ แต่ตั้งแต่ ผ่านมาจนถึงณวันนี้ ยูน่าจะรู้แล้วว่า ป้าทำอะไรอยู่บ้าง
อ่ะเดี๋ยวได้เวลาเอาแหวนมาใส่เหมือนเดิมแล้ว
ยูน่าจะรู้แล้วว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไง แล้วก็ทำให้เห็นว่าทำได้ ไม่จำเป็น คือถามว่า มันไม่นี่ไลฟ์สดด้วยใช่ไหมไลฟ์สดด้วยนะ
ไลฟ์สดครับ
คือพูดรู้เลยว่ามันไม่รู้สึกว่าไม่อยากทำให้คนที่อยู่ข้างๆเสียใจ ไม่อยากให้รู้สึกว่าวันหนึ่ง เหมือนที่เราเคยเห็นป้าแจ๋วกับพี่เบิร์ด มันคือตัวอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องกลับมาดูคนที่อยู่ข้างๆตัวเราแล้ว เราคงไม่ไปทำรู้สึกว่าสนุกที่เราเคยทำรู้สึกว่าทำให้เมียเราต้องมานั่งเสียใจ ต่อจากนี้ไปมันคือความสุขและกำไรชีวิตทั้งนั้นที่มองอยู่
ขอบคุณค่ะ
ยอดเลยป้ากลับมา
เดี๋ยวก่อนเถอะมึงหมดโควิดแล้วยิ้มนี่
ส่งก่อนส่งก่อน ขอบคุณค่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดลูกอย่าลนอย่าลนดูดิ
ขอให้เจโยเฮงเฮงรวยรวยสวยสวย
มึงไม่นัดกัน
ดูสิงโตไหม
ห้องซ้อมเลย
อ่ะพี่เบิร์ดกลับห้องเรากัน
ดูตัดเค้กกันอยู่เอ้ย
เต้ต้องมีอะไรเพราะไม่งั้นไม่มีกล่อง
ไม่มีมาลองเค้กไม่มีไม่มีเลยไม่มีอะไรเลย
อาจจะเป็นอกไก่ของเบบี
แกะเลยแกะเลยแกะเลยเปิดเลยเปิดเลย
เอาเสื้อไปหนึ่งตัว
เฮ้ยนั่นฝนเดือนหกเปล่า
แต่แดด
เฮ้
ไอโฟนไอโฟน12
เอาโทรศัพท์ไปเอาเก็บไว้
โอ้ยหยิบไม่หมดเลยอ่ะแม่ช่วยหยิบมาลูกมาไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
แม่ระวังเค้กด้วยแม่ระวังเค้ก
เจยูเป็นคนยังไง
ใจดี
ยูปีนี้อาจจะบางไปหน่อยนะลูก
ปีแล้วปาเต้ปีนี้รถมาไอโฟนดีไม่ซื้อไอโฟนให้กับบุญแล้ว
โอ้ย12เหรอ
ตบมือ
ถ้าของน้าน่ะของน้าอยู่ไหน
ไม่ค่ะไม่มีแล้วนี่เพื่อนเพื่อนรับพออยู่ใต้ถาดอยู่ใต้ถาด
มีใต้ถาดมีใต้ถุนเลย นี่
คนละอันโอ้ยสีน้ำเงินด้วยใช่ไหมที่ว่ามาแต่ละแนวพูดว่าอยากได้สีน้ำเงินจัดให้ AF จัดให้ AF
เอสก็มา ขายของเก่งอย่างนี้อ่ะ
ไปให้กลับต้นทองได้แล้ว
โอ้โหคนดู5,000 กว่า นี่นะครับ ขอบคุณมากนะขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณทุกคน5,000 กว่า
ขอบคุณนะคะ
5,000 กว่า
ขอบคุณทุกๆคนนะคะ วันนี้มีความสุขมากๆ ขอบคุณที่อวยพรด้วยนะคะโซมเลยตอนนี้โซมไปหมดแล้วอ่ะ จุ๊บโชว์ก่อน
คนดู5,000 กว่าพ่อ คนดู5,000 กว่าเป็นไง
ปลื้มใจมาก
นี่เท่าไหร่
หมดแล้ว
วันเกิดรองเท้าหลุยเป็นไงสง่าไหมวันเกิดถ้าเป็นรองเท้าหลุยเป็นไง
สง่างาม
แล้วจะด่าว่า ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ขโมยพรให้กับยูนะครับขอบคุณพี่น้องตรงนี้ด้วยก็วันนี้ก็พี่เวียกับพี่เบลล่ามาด้วยนะครับพี่เวีย พี่เบลล่าเป็นไงบ้าง นี่
อย่าลืมดูนะคะอีเรียมซิงนะคะพี่เวียค่ะ
ฝากช่องฝากคนดู 5,000 กว่าครับคนดู 5,000 กว่าก่อน
ฝากช่องไอแบงค์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งอ่ะถือพูดเลย
อ่ะถือฮะ
คนดู 5,000 กว่าพูดเลย
ฝาก
ครับผมก็ใครสนใจนะฮะอยากไปดูคลิปสนุกๆนะครับจากช่อง iBank Diary นะครับ
ฝากหน่อยนะคะ
ฝากนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจให้หน่อยนะฮะ
มีน้าบอลกับคุณพ่อไปแจมค่อนข้างบ่อยอยู่ค่ะ น้าบอล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้าบอล
น้ำพริกกากหมู เบอร์โทร
เดี๋ยว
โอ้ยตายแล้ว ขอบคุณมากครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกข้อความขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็นี่ก็คือเพื่อนๆของพี่ยูนะฮะ เดี๋ยวไปหนึ่งผมได้ไม่เห็นเบียร์เดี๋ยวไปหนึ่งนะ นี่ฮะคนดู 5,000 กว่าคนตรงนี้นะฮะ 5,000 กว่าคนนะครับ นี่ 5,000 กว่าคน
สวัสดีค่ะ
ร้านชื่อร้านอะไรพี่จี้ฝาก
นาไรค่ะไทยมิตรนะคะ กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ค่ะ
นะครับผมนี่เพื่อนๆที่อยู่นะครับ นี่ผมให้ดูน้องสาวยูริบางคนอาจจะไม่เคยเห็นน้องสาวเขา คุณดูครับพิมพ์เดียวกันเลยครับ คุณดูครับน้องสาวยูครับ อ่ะขอดู 5,000 กว่าคน
สวัสดีค่ะ
นี่ นะฮะถ้าผ่านไปอุบลไปซื้อโทรศัพท์ที่ร้าน
โฟนเซ็นเตอร์นะคะมาได้เลยนะคะ
นี่พ่อแก่ของเรานะพ่อแก่แป๊ะยิ้มของเรานะ ขอบคุณเฮียว่าวด้วยนะครับนี่เฮียว่าวของเราเฮียว่าวจากยันฮา พี่กระรอก นี่ แล้วก็ป๋าเน่ง เหม่งเปียบ
เหม่งเปียบเปียบว่าวสุดยอดเลย มีให้เปียบตลอด
อยู่ได้พ่อเฮียว่าวนี่
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่น้องตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ครับอ๋อนี่ฝีมือกับข้าวจากแม่เอ๋นะฮะนี่
สรรสร้างบอกว่าเธออยากกินอะไรทำให้หมด
นี่ นะฮะนี่คือคุณเจนะฮะคุณเจเมียคุณเน่ง คุณเจเมียคุณเน่งนะฮะหน้าท้องเป็นไงครับ สักคิ้วที่ไหนครับ
คิ้วสวยบายเจเจค่ะไทยราชค่ะ
เบอร์โทร
0811407918 นะคะ มีโปรด้วย 1,499 บาท
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับขอบคุณนะ